เฮ้น้องเจ้าแกด้าน้องเจ้าแกด้าก็ตามมาแล้วดิ ก็ตามมาว่า ข้อดีมีไอ้เหรยมั่งเมื่อใช้ปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าปาราไว้นี้หวัดดีกับผม Hnum thongdang เล่แร่เตือน
สวัสดีค่ะ น้องสาวเคียนซาค่ะ
นั่นเลยพี่น้องก็ถามเราว่าข้อดีมันมีอะไรบ้างที่ชัดเจนของปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าปาราไว้เนี่ย
ข้อดีคือเปลือกนิ่มกรีดง่าย
อืม
น้ำยางออกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดี ฟื้นฟูต้นยางค่ะ
นั่นไงถึงกับทีนี้พี่น้องอยากได้แบบไหนมั่งอยากได้แบบไหนเลยพี่น้อง ลองถามมาเลยว่าคนขี่ม้าพาราไว้เราช่วยได้ไหมนั่นเลยแต่ที่รู้ๆคือยางออกดีเปลือกนิ่มขับเชื้อราฟื้นฟูต้น และก็
ฟื้นฟู
ไม่ต้อง เบรกไม่ต้องหามนั่นคือข้อดีถ้าว่าพี่น้องบ้านอยู่บนควนเออ
เออใช่ บนเขา
ไม่ใช่ สวนยางอยู่บนควนอยู่บนเขาเหมือน Hnum thongdang แบบเนี้ยเราก็เนี่ยถือขวดเดียวหนึ่งลิตรเนี่ย
อืม คนเดียว
ใช้ได้ยี่สิบได้
ใช่ยี่สิบไร่เลยตอนนี้
กับแปลงหนึ่งอันนะแปลงหนึ่งอันหรือว่ากันว่าตากี่ก้นกับแปลงจำนวนนั้นแหละพี่น้อง จุ่มแรง
พอหมาดหมาด
ทาเหนือร่องเกต
ยีให้เกิดฟอง
เดือนละครั้ง
ก็สมบูรณ์
ง่ายนิดเดียวครับผมนั่นเลยถึงตอนนี้ยังมีโปรดีโปรเด็ด
นี่
นี่เสื้อรวยๆงามๆมีจำนวนจำกัดนะ
ค่ะ มีจำนวนจำกัด
เรา เราก็พยายามจะเอามาเยอะแล้วพี่น้องแต่ชั่วมันแพงตัวร้อยห้าสิบบาทที่เราจะเอามามอบให้กับพี่น้อง
ใช่
เอฟ ซี ที่สั่งขวดลิตรเท่านั้นนะพี่น้องขอร้องว่าขวดลิตรเท่านั้นนั่นเลยนี่ตอนนี้หมดไปประมาณสองร้อยตัวสามร้อยตัวแล้ว
ค่ะ
ถึงทีนี้ยังอีกประมาณนี่แหละหนึ่งเดือนเต็มๆนี้ไม่รู้ว่าจะพอไหม ถึงจะได้สั่งกันมาอีกไหมก็อยู่ที่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วแหละว่าจะ
ใช่
สั่งกันมาเมื่อไรนั่นแหละแต่อย่าลืมว่าใช้ต่อเนื่องเดือนละครั้งคนเลงใจได้ไหม
ใช้ได้
ใบไม่มีใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
ใบแตกใหม่
ใช้ได้ตลอด
ยางอ่อน
ใช้ได้
ยางแก่
ใช้ได้
ยางอีขอน
ยังใช้ได้เลย
ตึงทีนี้ยังเอาไว้ได้เลยพี่น้องถึงถ้ายางเล็กอ่ะ
อย่างเล็กผสมน้ำจีดค่ะ
ก็ยังใช้ได้พี่น้อง นี่แหละครับผม ความดีของ ปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าพาราไว้เดี๋ยว Hnum thongdang ต่ำโคตรเสียให้กวางลาวอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไป Hnum thongdang แรงแร่เตือน
กับน้องสาวเคียนซาค่ะ
บ๊ายบาย